สวัสดี วันนี้คุณแม่ทำอะไรคะ วันนี้คุณแม่บ้านไทยเมย์ทำสาคูไส้ไก่ สีขาวเป็นไส้ผักเป็นแป้งที่เหลือเก่า สีทำด้วยดอกอัญชันค่ะ นึ่งเนื้อแป้งบาง ใช้วิธีนึ่งไม่ต้ม นึ่งด้วยหม้อข้าว นี่ไง ใส่ความเขียวใส่น้ำใบเตย อันนั้นคือตัวแป้ง ทำง่าย ถ้าเรามีไส้ ไส้มันเป็นตัวยุ่งยาก ต้องทำเตรียมไว้ ไหลผสมแป้งปุ๊บปั๊บได้เลย โอเค อันเนี้ยอร่อยมาก ชอบกระเทียมเจียวก็ใส่ลงไป ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ กินกับผักกาดหอม พริกขี้หนูสด ผักชีเข้ากันนักแหล่ สวัสดีค่ะ มีเรื่องจะแชร์ อาหารวันอาทิตย์ ของว่างวันอาทิตย์กินแล้วอิ่มทั้งวัน <laughs> อันนั้นคือแป้ง สีม่วงนี่ไม่ธรรมดานะคะ สีจากดอกอัญชันของอาจารย์อ้อยเลยนะ ขอบคุณมากค่ะพี่อ้อย อ่ะ นั่งกินกลางแดดอร่อยละ สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย